เอาอ่ะ กินข้าวก่อน ร้อนๆอ่ะ เป่าก่อน เพิ่งเสร็จ อร่อย ครับ อร่อยไหมลูก <laughs> แซ่บปะ เฮ้ย น้องบิเดียกินข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้น้องบิเดียกินข้าวกับแครอทบรอกโคลีไข่แดงค่ะ แล้วก็ข้าวค่ะ ผสมกันค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ อ้ำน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 ้ำอร่อยไหมลูก โอ้ยวันนี้วันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12น้ำในคลองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง <laughs> ยา โอ้ย คุณป้าบอกว่าอยากให้น้องบิเดียใส่ชุดไทยเนาะ น้องบิเดียยังไม่มีชุดไทยเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวน้องบิเดียกลับไทยเดี๋ยวน้องบิเดียจะใส่ชุดไทยถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตอนนี้น้องบิเดียหิวข้าวมากเลย <laughs> อ้ามอ้าม ลอยกระทงเด้บิเดีย ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง อ้ำ คุดโซ กินเยอะๆจ้า อ้ำฮับ กินเสร็จแล้วบิเดียไปลอยกระทงหรือเปล่าเนาะตอนเย็น ลอยอยู่ในไหนบิเดียในอ่างอาบน้ำ <laughs> อ้ำ อ้ำอ้ำ Lekker ไหมลูก อร่อยจังเลยค่ะ อ้ำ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  ครับ อุ้ย กินข้าวเก่งจุงเบย เอาเอาอีก เอาอีก เอาอีก อ้ำ อ้ำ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  คุณน่ะแซ่บหลายค่ะ มักหลายเนาะ น้องบิเดียกินดีดีจ้ะ โอ้ อ้ำ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เอา อ้ำก่อน อ้ำ เอานะ อย่าฟ้าวเล่นไหมล่ะ เอา Even eten. Ja, goed zo. อายอยอยอย อ้ำ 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 ลอยกระทงเผื่อน้องบิเดียด้วยนะคะ อ่ะ คุณลุงคุณป้าลอยกระทงเผื่อบิเดียด้วยนะคะ <laughs> ฮู้จักบ่ลอยกระทงอ่ะ ลอยกระทงวันเพ็ญเดือน 12 ลูก อ้ำ จุ๊บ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  ยำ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  นั่น อย่าเพิ่งไปจับปาก เดี๋ยวก็ไปจับตาเจ้าของ จับตาตัวเองอีก อ้ำ อ้าม Goed zo. อันนี้ข้าวเที่ยงของน้องบิเดียนะคะ ทำเสร็จใหม่ๆ เลยค่ะ หนูชอบมากเลยค่ะ อ้าม บน <laughs> เฮ้ย ตาไหม เฮ้ย อ้าม ลูก ครับ อ้าม อุ้ย เก่งจังเลยค่ะ เอา ปรบมือ ปรบมือ เก่งจังเลยลูก อ่ะ อร่อยจังเลยค่ะ อ้าม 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 Lekker. อร่อยไหม อร่อยไหม หืม หืม ว่าซั่น ถอนหายใจ แม่ป้อนบ่ทันใจเลย อ่ะ อีหล่า อีหล่าคำแพง มาหน่อย Goed zo อ่ะ Goed zo. Goed zo แปลว่าดีมากค่ะ Goed zo. Goed, goed zo. สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ บอกคุณลุงคุณป้าแล้วเล่ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ ไปลอยกับใครเนาะเนาะ ไปหาคู่ข้างหน้าวะ <laughs> ย กระทงหลงทาง ลอยลอยลอย โอ้ย ไม่ได้ลอยกระทงมา 2 ปีแล้วจ้ะ คิดถึงไทยเนาะบิเดีย คิดถึงประเทศไทยเด้ อยากกลับประเทศไทยแล้ว โคโรนาก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะหายเนาะบิเดีย ถีบออกไปทำไมลูก ขยับมา ขยับมาก่อนค่ะ น้องบิเดียขยับมาก่อนลูก เก่งจังเลย ทำไมกินเก่งจังเลย ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย อ้ำอ้ำก่อนลูก อ้ำ พอยัง พอหรือยัง นั่นเริ่มจะเล่นละ เริ่มจะเล่นละ อ่ะ เศร้าหน้าเศร้าหลังจัง อ่ะ นั่น อ้าม Goed zo หมดแล้ว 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 อ้าม เอ้า หกแล้วบิเดีย หก เจ็ด แปด แม่กินก่อน ป๊าด บิเดียหมดแล้ว Goed zo เก่งจังเลยลูก อู้ หมดแล้วค่ะ โอ้ โอ้ เหลือนิดเดียว อ่ะ อ้ำ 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 The last นี่ หมดแล้วจ้า อู้ เก่งจังเลยค่ะ อ่ะ กินนมกินน้ำนอน แล้วก็ไปนอนนะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงกับคุณลุงคุณป้าก่อนเลย โอ้ แม่ โอ้ แม่ลูกอ่อนจ้ะ มา แม่ลูกอ่อน อ่อน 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 ครับ ครับ มาชิน มาชิน โอ้โห สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ คุณลุงคุณป้าค่ะ ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันลอยกระทงนะคะ ดึง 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 นะ สวัสดีค่ะก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องบิเดียขอตัวไปกินนมนอนก่อนนะคะ ขอให้สนุกนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ วันนะ วันนะ โอ้ย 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 บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ